ใช่คุณหรือไม่ที่กำลังมองหาบ้านที่อยู่ใจกลางทำเลถนนแจ้งวัฒนะ อยู่ใกล้ทางด่วนและรถไฟฟ้าสายสีชมพูเพียงแค่ ห้าร้อย เมตร ที่สำคัญเป็นบ้านใหม่พร้อมอยู่ ขายราคาไม่ถึง ห้า ล้านบาท ถ้าใช่ติดตามรับชมกันครับ สวัสดีครับ ผม Big Well จาก Remax Greenway ครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่โครงการ House สามสิบห้า นะครับ ซึ่งโครงการนี้นะฮะ ก็จะตั้งอยู่ในทำเลซอยแจ้งวัฒนะ สามสิบห้า นะครับ อยู่ติดกับเมืองทองธานีนะครับ สำหรับการเดินทางนะครับ เข้ามาที่โครงการนี้นะครับ ก็สามารถเดินทางเข้ามาจากถนนแจ้งวัฒนะ มาที่ซอยแจ้งวัฒนะ สามสิบห้า นะครับ แล้วก็มีรถไฟฟ้านะครับ ที่กำลังขึ้นเป็นสายสีชมพูนะครับ เป็นสถานี เมืองทองธานีนะครับ แล้ววันนี้บ้านที่ผมจะมาชมวันนี้ก็จะเป็นโครงการทาวน์โฮมสามชั้นนะครับ ขนาด ยี่สิบหกจุดเจ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอยมากกว่า สองร้อย ตารางเมตร มี สาม ห้องนอน สาม สาม ห้องน้ำนะครับ แล้วก็ที่เด็ดที่นี่ก็คือว่าบ้านหลังนี้นะครับ จะมีที่ดินงอกไปด้านหลังนะครับ ยาวถึง เจ็ด เมตรเลย ซึ่งเป็นความพิเศษของบ้านหลังนี้มากๆ ที่สำคัญบ้านหลังนี้ตกแต่ง built-in ต่อเติมแล้ว พร้อมย้ายเข้าอยู่ได้เลย ยังไงติดตามผมไปรับชมด้วยกันนะครับ
The only one doing me, you already feel it that. Give me a little more dark in the spotlight. Do I wanna know something? You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night.
ตอนนี้ผมก็อยู่ในส่วนของห้องครัวนะครับ ซึ่งห้องครัวตรงนี้ได้มีการต่อเติมไว้เรียบร้อย พร้อมที่ใช้งานเลยครับ ก็คือมีการต่อเติมที่ห้องที่ค่อนข้างใหญ่ มีเคาน์เตอร์ที่เพียบพร้อมที่จะทำอาหารชุดใหญ่ไว้ได้เลยครับ ความพิเศษเฉพาะของบ้านหลังนี้ก็คือมีที่ดินงอกมาด้านหลังอีกลึกอีก เจ็ด เมตรนะครับ ซึ่งปกติถ้าเป็นบ้านหลังอื่นจะเป็นแค่ลึกออกไปแค่ สองถึงสาม เมตรนะครับ ก็ถึงกำแพงด้านหลังซึ่งตรงนี้มันก็จะทำให้มีพื้นที่นะครับ สามารถต่อเติมห้องครัวห้องใหญ่อย่างที่เราเห็นตรงนี้ มีสเปซเหลือตรงนี้นะครับ สามารถใช้จัดสวนหย่อมได้ หรือใช้เป็นพื้นที่ในการตากผ้าได้สบายเลย ไม่ต้องไปตากผ้าไว้ตรงหน้าบ้านนะครับ
Fantasy, baby, I think about you now. Yeah, the moonlight's around us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fall into my love. Let me if you Tonight. Let me hit you up tonight. Let me hit you up tonight. Let me hit you up tonight, tonight.
ลักษณะพิเศษที่สำคัญของบ้านหลังนี้นะครับ ก็คือบริเวณห้องน้ำนะครับ จะสามารถเปิดประตูนะครับออกไปที่ระเบียงด้านนอกได้เลยนะครับ ซึ่งสามารถที่จะเอาผ้าเช็ดตัวไปตากไว้หรือออกไปรับผ้าเช็ดตัวนะครับ ได้สะดวกสบายเลยไม่ต้องเดินเข้าไปข้างในครับ
Bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now. You look into my eyes and felt a feeling.
ตอนนี้ผมก็อยู่ในส่วนของห้อง Master Bedroom ซึ่งจะอยู่ชั้นที่ สาม ของบ้านนะครับ ซึ่งห้องนี้นะครับก็จะให้อารมณ์ความโล่งโปร่งสบายเงียบสงบและความเป็นส่วนตัวในการอยู่อาศัยมากๆนะครับ และที่สำคัญนะฮะห้องนี้ได้มีการตกแต่ง built-in นะครับไม่ว่าจะเป็นเตียงนะครับ หัวเตียงนะครับ แล้วก็ที่นั่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งทำให้ท่านนะครับ สามารถขนย้ายข้าวของเข้ามาอยู่ได้โดยไม่ต้องตกแต่งอะไรเพิ่มนะครับดีมากๆ และที่สำคัญที่เป็นไฮไลท์ของบ้านหลังนี้นะครับ ก็คือชั้นนะครับที่เป็นชั้นลอยที่อยู่บนชั้นสามนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับท่านสามารถออกแบบเป็นห้องสำหรับพักผ่อนของท่านอีกห้องได้เลยนะครับนะฮะจะทำเป็นห้องพระทำเป็นห้องนั่งเล่นหรือห้องฟิตเนสก็สามารถทำได้ ซึ่งเป็นความพิเศษที่โครงการทาวน์โฮมที่ไหนไม่มีให้เลยครับครับหลังจากที่ไปชมภายในบรรยากาศบ้านมาแล้วนะฮะก็เดี๋ยวผมจะมาสรุปอีกครั้งนะครับว่าบ้านหลังนี้สเปคเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็บ้านหลังนี้นะฮะก็เป็นทาวน์โฮมสามชั้นครึ่งนะครับ มีขนาดที่ดิน ยี่สิบหกจุดเจ็ด ตารางวานะครับ พื้นที่ใช้สอยมากถึง สองร้อย ตารางเมตรนะฮะมี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำต่อเติมโรงจอดรถและห้องครัวไว้เรียบร้อย และที่สำคัญนะครับ โครงการนี้นะครับ บ้านหลังนี้ขายเพียงแค่ สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ถ้าวันนี้บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ใช่สำหรับคุณนะครับ สามารถติดต่อผมได้เลยนะครับ Big Wealth ศูนย์ เก้า สี่ สาม สอง สี่ หก สอง แปด เจ็ด Big Wealth Remax Greenway ยินดีบริการทุกท่านครับ สวัสดีครับ
Baby, I think about you now.